กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เล่นไทยเจอนะครับ ทุกคนคงจะเห็นทุกคนคงจะได้กันนะครับ ผมได้แค่12ตัวเองโอ้โห อย่างน้อย นี่ 18 นาฬิกากำลังดีครับ เป็นเวลาที่ตัวเกมจะส่งตัวเกลือมาให้เรานะครับ จำไว้ นะรอแป๊บนะ3 ครั้งครับอยากออกก็ออกนะ ถ้าไม่อยากออกก็ไม่ต้องออกเลย อยากมาก็มาเว้ย แจ๋ว ไม่เหลืองบอกอยากมึงอย่าสุ่มอีก ทำไมเอาผมไว้ไม่อยู่หรอก โอ้โห ตัดคลิปนี้เลยแบบนี้ไม่กล้าเอาลง YouTube โอ้อายเขา โอ้ย จะใบเหลืองใบแดงกูมาเถอะเฮ้ย เรียบร้อย เยี่ยมเกมนี้ ยกนิ้วโป้ตีนให้เลย